สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มารีวิว Power Amp FA นะครับรุ่น D อ่า ดี สี่ เอ็กซ์ นะครับหรือว่า ดี โฟร์ ก็ว่ากันไปนะครับ เป็น Power Amp สี่ Channel นะครับ เป็นของค่าย FA นะครับของเมืองชัยภูมินะครับ เป็น Power Amp Switching FA นี่ก็ทำ Power Amp มาถือว่านานมาก แล้วก็service ลูกค้าดีนะครับ ใครๆก็ชมว่าเวลาส่งไปซ่อมแล้วก็ได้เร็วได้รวดเร็วทันใจดี ราคาค่าซ่อมก็ไม่แพงสำหรับ FA นะครับสำหรับใครที่มองหา Power Amp Switching Class D เป็นแบรนด์ไทย ซ่อมง่าย service ง่าย ผมก็แนะนำ FA นี่แหละนะครับผมนะดีอยู่นะครับ Power Amp FA นะครับตัวแรงตัวนี้นะครับ FA ดี โฟร์ เอ็กซ์ นะครับผมนะก็สามารถนำไปขับอ่าอ่าสิบแปด นิ้วได้นะครับผมนะมาดูกำลังวัตต์กันก่อนนะครับผมนะตัวภาคจ่ายไฟข้างในเป็น switching แล้วก็ส่วนภาคขยายเป็น Class D เนาะกำลังวัตต์ก็จะสูงอยู่ แต่ก็มาดูกำลังวัตต์กันก่อนนะครับ ขับ channel ละดอกนะครับจะได้อยู่ที่ ขับ channel ละดอกหรือ แปด โอห์มนะครับจะได้อยู่ที่ channel ละ เก้าร้อยห้าสิบ วัตต์ต่อ channel นะครับ ถ้าขับ channel ละ สอง ดอกหรือ สี่ โอห์มนะครับจะได้อยู่ channel ละ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ต่อ channel นะครับนะถ้าขับ channel ละ สาม ดอกหรือ สองจุดหก โอห์มก็จะได้ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ต่อ channel นะครับผมนะถ้าขับ channel ละ สี่ ดอกหรือ สอง โอห์มนะครับก็จะได้กำลังวัตต์อยู่ที่สองนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า วัตต์นะครับนะ สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า วัตต์ต่อ channel ถ้าขับ สอง โอห์มนะหรือ channel ละ สี่ ดอก ตัวนี้เหมาะอะไรบ้างครับ เหมาะขับมอนิเตอร์นะครับเหมาะขับเสียงกลางนะครับเสียงกลาง channel ละ สี่ ดอกขับได้เลยนะครับ ขับได้เลยนะเหลือๆแล้วก็เอาไปขับ sub bass ได้ไหมนะครับขับ sub bass นะครับแนะนำให้ขับ channel ละ สอง ดอกเท่านั้นนะครับผมนะ ถามว่า channel ละ สาม มันก็ได้อยู่นะครับแต่ว่า สอง พอดีเนาะนะครับเพราะว่าดูจากภาคจ่ายไฟแล้วก็น่าจะขับ channel ละ สอง พอดี นะครับนะก็เป็นแอมตัวแรงอีกตัวหนึ่งของค่าย FA นะครับผมนะ ด้านหลังก็จะเป็น speakon ทั้งหมดนะครับเป็นแจ็คสัญญาณก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ทั้งหมดเนาะ นะครับก็ออกแบบมาดีครับสำหรับค่าย FA นะใครที่ชอบสำหรับรุ่นนี้ก็ลองหาดูได้นะครับผมนะตามร้าน ขายเครื่องเสียงทั่วไปนะครับก็มีอยู่สำหรับ FA ดี สี่ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้นะครับผมนะ Power Amp สี่ Channel ครับซ่อมง่าย service ง่าย นะครับผมนะก็อยู่ที่ชัยภูมินะครับผมนะเป็นแบรนด์ไทยอีกแบรนด์หนึ่งที่ที่ตลาด ที่ตลาดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะถ้าถามความคิดเห็นของแอดมินแต่ว่าแอมเขาก็ดีอยู่ นะครับคนใช้ก็ถือว่าเยอะครับตอนนี้มาแรงมากครับผมนะ มาแรงมากมีหลายรุ่นมากดูดีๆนะครับเวลาซื้อเพราะมันมีหลายรุ่นมากนะครับลองเปรียบเทียบราคาดูก็เลยนำมารีวิวเพื่อสมาชิกได้รับชมรับฟังในข้อมูลของตัวนี้ดูนะครับนะเอาเล่นสี่คูณสี่ก็สบายแค่นี้นะครับ